สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับผมรถที่ พาผมนะครับผมที่เคยพาผมไปจุดที่สูงสุดของประเทศไทยมาแล้วนะครับ สามารถดูรูปได้เลยผมขึ้นได้ที่หน้าจอนะครับมันจะมีอ่าถ้าคนจะไปจุดที่เขาเช็คอินกันบ่อยๆนะครับเขาจะเรียกกันว่าตรงนั้นอ่า อ่าจุดสูงสุดของประเทศไทยนะครับ ตรงนั้นมันจะอยู่ที่ด่านข้ามไปพม่านะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จุดสูงสุดของประเทศไทยจริงๆนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆลองเปิด Google Map นะครับผมแล้วก็ลองซูมเข้าไปดูนะว่าตรงไหนอยู่จุดสูงสุดของประเทศไทยนั่นแหละนั่นก็คือปักหมุดตรงนี้แหละครับ นะครับ ก็มันก็น่าเสียใจนะครับที่ ผมต้อง ขายนะครับ ผมจะบอกตั้งแต่คลิปที่ผมทำ Exciter แล้วนะครับว่า ผมขายนะครับผมดรีมน้อยร้อยห้าสิบคันนี้ เพื่อที่จะทำโปรเจกต์ Exciter หกเก้าศูนย์ นะครับ ก็คือพ่อผมบอกไว้ว่าถ้าอยากจะทำโปรเจกต์นี้ก็คือพ่อบอกให้ขายรถหนึ่งคัน นะครับ คือในตอนนั้นน่ะรถที่ผมมีทั้งหมดมีอยู่หกคันนะครับเริ่มตั้งแต่คันแรกเลยหนึ่ง Ksr นะผมไม่สามารถขายได้ มันเป็นรถคันแรกในชีวิตผมสองปาวานสามร้อยก็เป็นรถที่ไว้เดินทางไกลสำหรับผมก็ไม่สามารถขายได้สามร้อยยี่สิบห้าบังลมก็ไม่สามารถขายได้นะครับ เป็นรถที่อ่าผมหมดเยอะนะผมแล้วก็มี story อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่สามารถขายได้พอคันที่สี่ปุ๊บเป็น พี ซี เอ็กซ์ นะครับก็เป็นรถออโต้เดิมๆก็ผมไม่สามารถขายได้เหมือนกัน คันที่ห้านะครับผมเป็นปาวาน แอล อี ดี นะครับก็ผมจะไล่ step ตั้งแต่ลูกเล็กยันลูกโตนะครับผมก็ไม่สามารถขายได้อีก พอมันเป็นคันที่หกนะครับมันเป็นดรีมน้อยร้อยห้าสิบคือสองปีก่อนผมเคยพูดไปแล้วว่าผมอยากจะขึ้นไปภาคเหนือนะผมจะทำรถเก่าขึ้นมาคันหนึ่งนะครับถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นรถเก่าก็คือเราจะนั่งคนเดียวนะครับตรงนี้แล้วก็พอตรงนี้คือมันจะเป็นตะแกรงไว้แบกของนะครับซึ่งผมก็เลยทำรถนี้ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ผมก็ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับแต่ว่าเหลือลำพูนกับลำปางนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกันปลายปี ก็ตัดสินใจอยู่นะว่าก็เลยต้องขายรถคันนี้ นะก็ ตอนนี้เจ้าของใหม่ก็ อ่าโอนเงินมาจะครบแล้วนะครับโอนมาตั้งแต่ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะผมก็ไล่ทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็สิงหาแล้วนะเหลืองวดสุดท้ายนะถ้าเพื่อนๆถามว่าผมขายไปเท่าไหร่นะครับเอาผมขอสงวนสิทธิ์ไม่บอกดีกว่านะครับเอาเป็นว่ารถคันนี้ผมหมดเยอะมากนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ราคากัน ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมอ่าพูดแล้วก็ไล่ไปเลยนะเพราะว่าไม่มีใครถือกล้องให้เอาค่าใช้จ่ายก่อนนะครับให้อันนี้คือรีวิวเขารีวิวแบบเต็มระบบเลยนะเพื่อให้เจ้าของคนใหม่นะครับที่จ่ายเงินมาตอนนี้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับให้เขาดูเอาไว้นะครับรถคันนี้จะส่งไปที่จังหวัดลำพูน นะครับที่อำเภออะไรนะ อำเภอพะยางเดียวอ่ะลีลีหรืออะไรสักอย่างเนี้ยนะผมผมไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้เขาทำงานอยู่เกาหลีนะครับแต่ว่าคือเขาให้แฟนคนไทยเขาโอนเงินให้ผมอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่ต้นปีแล้วนับอ่ะมาร่วมกันเลยนับหนึ่ง ดรีมคันนี้นะผมซื้อมาในราคา อ่าตอนนั้นเท่าไหร่แล้ววะหมื่นหนึ่งนะครับแต่ว่า ทะเบียนขาด นะครับเป็นสมุดเล่มเก่าเลยนะครับไม่ได้ถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นสมุดเล่มเก่าแล้วก็เป็นป้ายทะเบียนรุ่นเก่าเลยนะครับก็อ่าหนึ่งหมื่นเพื่อนๆไปบวกกันเอาเองนะว่าผมหมดไปเท่าไหร่ มาต่อไปที่สองก็ อ่าเอาเป็นมาเครื่องเลยแล้วกันนะครับเครื่องนี้ถ้าให้ตีกลมๆนะครับมาแบบ อ่ามาแบบเดิมๆเลยนะครับคือแบบเรายังไม่ไม่ซ่อมแซมอะไรนะก็คือเครื่องตีว่า หมื่นแปดพันนะครับพร้อมเอกสารพร้อม หม้อน้ำพร้อมเรือนอะไรครบทุกอย่างนะครับหมื่นแปดพันแล้วนะอ่าแต่ว่า ผมเอามาเปลี่ยนฝาสูบครับฝาสูบผมเบิก สามพันห้าร้อย เปลี่ยนวาล์วสี่ตัวอีกตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าบวกกันเองนะ แล้วก็ หมวกวาล์วนะครับถ้วยวาล์วอ่ะ แปดร้อยนะครับตัวหนึ่งอ่าบวกกันเองนะแล้วก็ฝาครอบอันนี้อีกประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ฝาครอบฝาสูบเนี่ยเจ็ดร้อยนะครับแล้วก็ น็อต นะครับน็อตฝากึ่งมือนะครับตัวละสี่ร้อยนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหกเหลี่ยมแล้วก็เบอร์สิบสองนะครับอ่าเท่านี้แล้วนะ ยังไม่จบนะ เสื้อนะครับเสื้อฝาเสื้อไม่ได้ทำอะไรนะครับยังเป็นลูกติดรถมาเลยนะครับฝาแข้งนะครับซ้ายขวาผมเบิกใหม่นะครับคู่หนึ่งประมาณ สามพัน นะครับนี่ของใหม่นะอ่าแล้วก็รวมรวมเนี่ยพวกรวมรวมปั๊มน้ำอะไรหมดแล้วนะครับแล้วก็รถนะครับไล่น็อตนคมทั้งคันนะครับไล่น็อตเลดนคมทั้งคันเลยเอาเอาตีว่า หลักหลายพันแล้วกันนะผมผมไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่ชัดนะครับน็อตเลดนคมทั้งคันนะครับก็มีบางจุดที่ไม่ใช่น็อตเลดนะก็มีพวกตรงนี้นะกับตรงนี้แต่ว่านี่บางลมผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับปีนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามนะที่ผมขับรถคันนี้นะนี่สิงหานะเพิ่งขับประมาณสามครั้ง นะครับแล้วก็หัวฉีดเปลี่ยนแล้วนะครับ หัวฉีดเปลี่ยนเป็น สำหรับ อี ยี่สิบ นะครับตอนนั้นเปลี่ยนเพื่อที่จะไปวิ่งภาคเหนือนะก็เลยตอนนี้รถจะติดน้ำมันบางอยู่นิดนึงนะถ้าไปวิ่งภาคเหนือนี่คือจะสมบูรณ์สวยพอดีแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราจะมาขับที่เนี่ยก็เติมเก้าสิบห้าจบครับแล้วก็ลิ้นนะครับ จากอาจารย์หนึ่งนะครับตรงนี้เป็นลิ้นสามสามนะครับคว้านเป็นร่อง ซี เอ็น ซี แบบนี้นะครับก็ตีค่าทำเนี่ยอยู่ในประมาณประมาณพันประมาณพันกลางๆนะครับค่าทำอยู่พันกลางๆนะบอกเองนะ นะครับผมแล้วก็สายคันเร่งนะเปลี่ยนใหม่อันนี้ก็ตีว่าร้อยสองร้อยแล้วกัน นะครับสายเร่งแท้แล้วก็สายคลัตช์แท้ร้อยสองร้อยนะครับคร่าวๆนะแล้วก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรนี่หลักสิบแล้วกันบางลมนี่ก็ประมาณสองสามร้อยนะครับชุดพักเท้าโซนิก นะครับเท ซ้ายขวานะครับ แปลงเรียบร้อยก็ถ้ายังไม่แปลงมันอยู่ประมาณนักเจ็ดแปดร้อยนะครับยังไม่รวมค่าแปลงนะค่าแปลงเพื่อนๆก็ไปคิดเอาเองเท่าไหร่นะครับท่อหน้าหนูลำลูกกานะครับสแตนเลสปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นท่อทรงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ขึ้นสดๆที่ลำลูกกานะครับตัวนี้ถ้าตีราคาคร่าวๆก็อยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพัน นะครับผมนะมีขายึดนี้ด้วย นะครับมีเนียมอ่าแล้วก็ชุดสีนะครับชุดสีเนี่ยวันนั้นผมเบิกหมดเลยนะชุดสีมีตั้ง นี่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 นะครับแล้วก็ไม้ฝาครอบ อ่าแล้วก็อะไรอีกแล้วก็นี่นี่นี่ นี้นี้นะครับดูตามกันไปนะครับ นี้สติ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ไอไอไอเนี้ยกันรอยถังนะครับก็เรียกรอยถังแล้วก็ท้ายเป็ดนะครับอยู่ประมาณอ่านี้ด้วย นะครับอยู่ที่ประมาณอ่าประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย ได้นะครับจากมาเลเซียนะครับยังไม่รวมค่าเข้าขนส่งเอ้ยยังไม่รวมค่าข้ามประเทศมาอีกห้าร้อยนะครับ นี่ผมบอกหมดเลยนะให้เจ้าของ ฟังนะครับเจ้าของใหม่ดูแล้วก็โช้คแกสซี่นะครับตัวท็อปตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับตัวนี้เป็น limited แล้วนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับ ตัว limited อ่าท็อปยังไงนี่นะครับ มันจะมีตัวปรับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับ rebound แล้วก็ปรับนี่นะครับแต่ว่าโช้คมันอาจจะสูงหน่อยนะครับเผื่อเจ้าของเอาไปทุกของอะไรนะผมเลยใส่เป็นสามร้อยสามสิบให้ นะครับอ่าแล้วก็กันตกครับแพงมาก กันตกนะครับไทยเป็นคนผลิต ส่งไปเวียดนามแล้วก็ผมไปซื้อที่เวียดนามกลับมานะครับ บวกกันไปบวกกันมานะครับตกประมาณ พันแปด พันเก้า นะครับพันแปด พันเก้านะ นะครับอันนี้เมื่อกี้รวมไฟท้ายแล้วนะสามพันห้านะครับอ๋อลืมบอกครับทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะคือมันเป็นไอโคมในเป็นมาเลนะครับแต่ไอฝาครอบเนี่ย นี่นี่ ของไทยนะครับอันนี้เป็นของไทยนะครับอันนี้ก็ของมาเลอันนี้ของไทยนะครับเฉพาะฝาครอบนะฝาครอบเฉพาะของไทยเนี่ยก็ตีว่าอีกประมาณ อ่า หกร้อยแล้วกันอ่าคร่าวๆหกร้อยอ่านะครับเดี๋ยวมันยังมีอีก นะครับ อ่ามาประกับครับไทยไม่มีขายแล้วนะครับประกับเร่ง ประกับสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับเบิกรหัสเวียดนามเลยนะครับตัวนี้อีกพันแปดนะครับแท้ครับ นะครับพันแปดแท้นะแท้ไทยไม่มีแล้วนะครับมาเลก็ไม่มีแล้วก็ go and stop น้ำอีกพันหนึ่งนะครับใช้งานได้ นะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วก็อันนี้เผื่อไว้ชาร์จแบตนะครับ ชาร์จได้เลยนะครับอ่าแบตปกตินะ แล้วก็นี้เผื่อไว้ยึดโทรศัพท์ครับยึดโทรศัพท์เราชาร์จแบตเนี่ยมาลงกับตรงนี้ได้เลย อ่าเป็นช่อง ยู เอส บี เอ นะครับ อ่า นี่ อ่าแล้วก็ตะกร้านะตะกร้าอีกประมาณ สองสามร้อย นะครับตะกร้าเทนะครับแล้วก็ไอ้นี้ด้วยอันนี้อีกประมาณ สามสี่ร้อยได้นะครับอันนี้ก็มาจากมาเลเหมือนกันนะครับหม้อน้ำมีเนียมนะครับซื้อมาตอนนั้นน่าจะมันพันหนึ่ง นะครับหม้อน้ำมีเนียมทรงโซนิกนะครับ อ่าต่อไปก็มาจบที่ ดูชุดล้อชุดล้อกันนะครับชุดล้อก็ ปั๊มเทนะครับ พันแปดนะครับสาย ยี่ห้อนี้นะครับอีกประมาณสามร้อยนะครับโช้คหน้ากระบอกซ้ายขวามือสองแต่ทำสีนะครับเบ็ดเสร็จราคาอยู่ที่ประมาณ อ่าตีว่าสักเท่าไหร่เดีย ตีว่า อ่า เกือบเกือบพันแล้วกันนะครับเกือบเกือบพันเฉพาะกระบอกนะรวมค่าส่งอะไรหมดแล้วนะผมแล้วก็แกนโช้คเปลี่ยนเป็นร้อยสิบไอ นะครับแกนโช้คอีกเจ็ดร้อยนะครับ สปริงเซ็ตชุดหน้าของโปรเอนจินอีก แปดร้อยนะครับบวกเอาเองนะ <laughs> นะครับยางหน้าก็ตีว่าสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ล้อดีๆนะครับซื้อมือสองมา สองพัน นะครับส่งไปได้ไปกบรอยนะครับทำสีใหม่ อีกพันหนึ่งนะครับเท่ากับว่าล้อวงล้อน้ำเงินเนี่ย สามพัน นะครับซี่ลวดนะคมหน้าหลัง อีกพันร้อยครับ ดุม หน้าร้อยสิบไอหลังเป็นดุมร้อยสิบไอเหมือนกันนะครับ พันแปดร้อยบาทแท้ครับ จานกัฟเฟอร์เวียดนามนะครับ พันห้าร้อยบาท นะครับ มีอะไรอีกอ่ะ เอ่อพวกบูธอะไรพวกนี้ก็คือรวมในไปเป็นในในน็อตหน้าคมหมดแล้วแล้วแล้วกันนะครับขาปั๊มมีเนียมอีกประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ อ่ามีอะไรอีก ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวดูก่อนผมดูก่อนอ่าเบาะนะเบาะเป็นโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็กแท้เลยนะครับเบาะตัวนี้พันแปดร้อยบาทนะครับเบาะ ดีมร้อยตรงรุ่นเลยนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับเป็นเวฟร้อยเก่านะครับใส่กับดีมร้อยได้เลยนะครับบูท บูทบูทบูทเล็กนะครับ ตัวนี้อีกประมาณประมาณเก้าร้อยหรือพันหนึ่งนี่แหละนะครับความยาวเท่าเดิมครับ อ่าแล้วก็มีมือลิงนะคมนะครับตัวนี้อีกประมาณแปดร้อยนะครับ กรอบป้ายทะเบียนนะครับก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท นะครับอันนี้ เลขรักผมเลยนะเลขเนี่ยบอกไว้เลย ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้ว นะครับ อ่าฝาเครื่องนี้บอกเลยจะไม่เปลี่ยนแล้วนะครับกล่องไฟตอนนี้เป็นกล่องเดิมนะครับกล่องไฟอยู่ในนี่นะเวลาถอดก็ต้องถอดพวกนี้ออกนะครับฝาครอบสเตอร์หน้าเบิร์กนะครับอีกนี่ประมาณสองร้อย นะครับเห็นไหมนี่พักเท้าโซนิกนะครับมาแปลงหมดเลย อ่าแต่คันเกียร์เป็นของ ซี บี อาร์ นะ โซ่สเตอร์นะครับคันนี้ไล่เป็นสิบสี่ สามสิบหก สิบสี่ สามสิบหกนะครับก็โซ่สเตอร์นะครับหน้าหลัง อ่าเป็นสี่หนึ่งห้านะครับราคาอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อยกลางๆนะครับ โซ่สี่หนึ่งห้าโอซากินะครับแปดร้อยนะครับโซ่นี้ อ่านะครับโซ่ประมาณนี้นะแล้วก็มีอะไรวะ คร่าวๆก็น่าจะประมาณนี้นะก็เรื่องทะเบียนนะครับอ่าขาดเกินทำเล่มใหม่ทำป้ายย้ายออกจากภูเก็ตเข้าสงขลานะครับ เบ็ดเสร็จ สามพันห้าร้อย ครับคันนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับกุญแจนะครับเบิกใหม่นะครับตัวนี้งานโรงงานนะไม่ไม่ไม่แท้งานโรงงานประมาณหกร้อยครับแต่ตอนนั้นถ้างานแท้มันอยู่ประมาณพันกว่าบาทเอ้ยเอ้ยแปดร้อยงานแท้มันอยู่ประมาณพันพันห้าครับถ้าจะไม่ผิดนะตอนนั้นตอนนั้นผมเอาเป็นงานโรงงานนะครับแล้วเดี๋ยวเปิดเบาะให้ดู อ่าอ่าเบาะก็ได้เบาะไม่มีอะไรเยอะ นะครับอันนี้ก็เป็นโครงเหล็กเหมือนที่บอกนะครับเหล็กนะไม่ใช่พลาสติกนะเหล็กนะครับลูกยางใหม่ใหม่หมดชุดนี้ก็ยังใหม่ๆหมดเลยนะครับอันนี้ก็ของใหม่เหมือนกันนะครับแต่ผมพ่นสีนะครับอันนี้ก็ฝามีเนียมก็ไม่แพงมากนะครับอ่าถังน้ำมันเดิมนะครับแต่ว่ามันมีรอยรอยแบบ ไอพนักงานเติมปั๊มที่ภาคเหนือเติมน้ำมันหกเนี่ยน้ำมันหลุดนะครับก็ อ่าถังน้ำมันเดิมนะครับฝังปั๊มติ๊ก ซี บี อาร์ ใต้ถังนะครับปั๊มติ๊ก ซี บี อาร์ ก็อยู่ประมาณมือสองประมาณพันหนึ่งตีว่าพันหนึ่งแล้วกัน นะครับแล้วก็เนี่ยคร่าวๆเลยไม่มีอะไรแล้วก็นี่ปลั๊ก service นะครับ อ่านะครับจริงๆก็เข้าอยู่ประมาณนี้แหละนะครับฝากให้เจ้าของใหม่ดูนะครับที่ชื่อไหน นะครับชื่อไหนนะครับเขาอายุก็ไล่ๆกับผมนี่แหละนะแต่ตอนนี้เขาอยู่ เกาหลีนะครับเขาอยู่เกาหลี ก็จะผ่อนหมดแล้วแล้วก็กระจกด้วยนะครับกระจกนี้ก็แท้มาเลยนะมันเป็น อ่า เอ เอ พี นะครับเพื่อนเพื่อนดู อ่ามันจะเป็นเป็นแบรนด์ที่ผลิตของให้กับ Honda ที่ มาเลเซียนะครับมาสตาร์ทรถกันดีกว่า ตอนนี้แล้วมันเป็น อี ยี่สิบ อยู่นะครับ ตอนนี้มันมันจะติดบางๆอยู่นะครับดูนะ เนี่ยมันจะบางอยู่นิดนึงนะครับเวลาขี่มันจะบางแต่ถ้า อ่าเติมเก้าสิบห้านะครับได้เลยฝากไว้พี่เจ้าของใหม่แล้วกันถ้าพี่จะให้มันปกติก็พี่ก็เติมเก้าสิบห้าเอานะครับก็เติมเก้าสิบห้าปุ๊บจะปกติเลยนะครับ อ่าให้ดูนะครับเลยฟังเสียงให้ดู คร่าวๆนะครับอันนี้มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อยนะครับ แต่มันเวลายึดโทรศัพท์แล้วมันจะแน่นนะครับ นะครับคร่าวๆประมาณนี้เข็มไม้เป็นเข็มไม้บังลมไม้ส้มนะครับ อ่ากิ๊บๆเลยนะครับ ก็ลองเอาไปบวกดูนะแต่ว่าจริงมันจะมีมันจะมีเยอะกว่านี้อีกแต่ว่าผมอะ จำรายละเอียดไม่หมดนะเพราะมันเยอะคันนี้รายละเอียดเยอะมากนะครับจริงๆมันจะมีพวก มันจะมีเบาะนั้นด้วยเบาะ Super Cub ด้วยนะครับ อีกหกร้อยกว่าบาทนะแต่ว่าผมไม่น่าจะให้พี่เขานะผมน่าจะให้รถไปในสภาพนี้นะพร้อมเล่มอะไรหมดมันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมไม่สามารถบอกคนอื่นได้พี่เจ้าของรถคนใหม่สามารถรู้ได้แค่คนเดียวเท่านั้นมันมีแค่เรื่องเดียวนะเรื่องนั้นผมไม่สามารถบอกคุณได้นะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้รู้แค่เจ้าของใหม่แค่คนเดียวนะครับแล้วก็พี่เขาก็พอใจมากนะครับ ขอขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ใครรู้ก็ก็รู้ <laughs> นะครับเพราะมันไม่น่าจะเรื่องยากนะไม่น่าจะเดากันกันง่ายไม่เดาไม่เดากันเดากันไม่ยาก นะครับก็คร่าวๆนี้กันนะครับก็ จบถือว่าจบแล้วนะผมก็เสียใจนะเพราะว่า มันอยู่กับเราตั้ง เจ็ดพัน กิโลอะตอนไปเที่ยวภาคเหนือก็ เราต้อง ละทิ้งนะเพื่อไปความฝันที่ สูงกว่านี้นะครับก็ยังไงฝากพี่ดูแล้วกันนะเดี๋ยวพี่เขาจะให้ส่งรถไปลำพูนวันไหนนะครับก็เดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปวันที่ส่งรถไปอีกทีหนึ่งนะวันนี้พามาดูคร่าวๆนะปีนี้เป็นวันที่สามที่ผมขี่คันนี้นะ ฟังดีๆนะ ปีนี้หกหกแปดเดือนแล้วผมเพิ่งขี่แค่สามครั้งคิดดูผมไม่ได้ขี่เลยนะครับปีนี้ตั้งแต่กลับมาจากภาคเหนือผมขี่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่ขี่อีกเลย ผมจอดคุมอย่างเดียวเลยนะผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมไปแล้วร้อนร้อนร้อน นะครับฝากด้วยแล้วกันกับดีมน้อยร้อยห้าสิบรักในเสมอสวัสดีครับ